สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่สองร้อยหก ออกจากวงล้อม เมื่อมาถึงสมาคมแมงมุมพิษแล้วก็อย่าได้คิดจะออกไปอีก หวาชิงซานยิ้มเย็นลมปราณทั้งล่างก็ถูกกระตุ้นขึ้นมาบนผิวของเขามีชั้นสีม่วงหนึ่งชั้นแล้วกางนิ้วทั้งห้าออกแล้วตบลงมา ฝ่ามือตัดชีพจรสลายใจ จางลั่วเฉินหลีตาลงแล้วก็ต้นลมปราณในร่างกายขึ้นมา กลโลหิตขนาดเก้าเมตรก็เกิดขึ้นใต้ฝ่าเท้าและพุ่งขึ้นมาห่อหุ้มจางลั่วเฉินเอาไว้ตรงกลาง ควับเงากระบี่เก้าเล่มปรากฏรอบตัวจางลั่วเฉินเก้าทิศทางปลายกระบี่ทิ่มลงที่พื้นและหมุนวนอย่างรวดเร็วจางลั่วเฉินชี้ออกไปกระบี่ทั้งเก้าเล่มก็มารวมกันเป็นหนึ่งและพุ่งมาโจมตีหวาชิงซาน ตูมปานกระบี่และฝ่ามือปะทะเข้าด้วยกันพลังทั้งสองพอๆกันจางลั่วเฉินกับฮงเยียนเฉินถูกลมจากฝ่ามือจนลอยออกไปกระแทกกับไม้แล้วตกลงไปจากตึกไปที่พื้น หวาชิงซานเองก็ถูกปานกระบี่ที่แข็งแกร่งแทงเข้าที่มือหากว่าไม่ใช่พวกเขากระตุ้นพลังโลหิตออกมาได้ทัน และกั้นปานกระบี่เอาไว้แล้วก็คาดว่าเขาคงต้องเสียมือไปแล้ว ลมโลหิตเก้ากระบี่เหรอ หวาชิงซานเบิกตากว้างแล้วมองมันยังมือที่ชุ่มไปด้วยเลือดเขาโมโหจนถึงขีดสุดเขารีบไล่ตามไปเห็นฮวงเยียนเฉินกับจางลั่วเฉินที่กำลังจะหนีไปก็ยิ้มเย็นออกมาแล้วกล่าวว่า ด้านนอกของตึกนี้มีค่ายกลติดตั้งเอาไว้ การเข้ามานั้นง่ายแต่การจะออกไปกลับยากพวกเจ้าหนีไม่รอดหรอกฮวงเยียนเฉินรู้ชัดเจนกว่าคนอื่นถึงความร้ายกาจของค่ายกล นางกังวลมากและกล่าวเตือนขึ้นมาว่า จางลั่วเฉินค่ายกลอาณาเขตอันนี้ร้ายกาจมากหากว่าฝืนทะลวงจะถูกค่ายกลทำให้บาดเจ็บหนักได้ หวาชิงซานคาดว่าจางลั่วเฉินจะต้องไม่สามารถทลายค่ายกลนี้ได้แน่นอนไม่ได้กังวลเลยว่าพวกเขาจะหนีออกไปได้ถึงได้ยังคงแสดงท่าทางสงบนิ่งพลางยิ้มแล้วกล่าวมาว่า องค์หญิงกล่าวได้ถูกต้อง ค่ายกลอาณาเขตอันนี้มีแค่จอมยุทธขั้นสวรรค์เท่านั้นถึงจะสามารถทำลายได้ เจ้าหนุ่มเจ้าสามารถต้านฝ่ามือตัดชีพจรสลายใจของข้าได้พรสวรรค์นับได้ว่าไม่เลวหากว่ายอมติดตามข้ามาเป็นทาสรับใช้ข้าข้าจะพิจารณาว่าจะไว้ชีวิตเจ้าดูมือข้างหนึ่งของจางลั่วเฉินเกี่ยวไว้ที่เอวของฮวงเยียนเฉินอีกมือก็ถือกระบี่โบราณเฉินหยวนเขามองไปยังหวาชิงซานและกล่าวว่า ไม่มีทางเลือกที่สองแล้วหรือมีแน่นอน หวาชิงซานยิ้มเย็นออกมาแล้วกล่าวว่า จะส่งองค์หญิงเยียนเฉินมาให้ข้าและคุกเข่าโขกหัวให้ข้าสามครั้งแล้วก็ทำลายการฝึกฝนของตัวเองซะข้าก็จะไว้ชีวิตเจ้า งั้นถ้าหากว่าข้าเลือกทางที่สามล่ะจางลั่วเฉินกล่าว ไม่มีทางที่สามสีหน้าของหวาชิงซานเข้มขึ้นแล้วกล่าวมาเสียงเย็น ตอนนี้ข้าจะเดินทางที่สามให้เจ้าดู จางลั่วเฉินใช้วิชากายพุ่งไปที่ค่ายกลอาณาเขตสีหน้าของฮงเยียนเฉินเปลี่ยนไปมือขาวจับอกของจางลั่วเฉินเอาไว้แล้วกล่าวว่าเจ้าบ้าไปแล้วเหรอ กลับจะพุ่งออกไปจากค่ายกลอาณาเขตลนหาที่ตายจริงๆหวาชิงซานยิ้มเย็นออกมารู้สึกว่าจางลั่วเฉินไปหาที่ตาย และในตอนที่จางลั่วเฉินกำลังจะพุ่งเข้าไปค่ายกลอาณาเขตนั้นเขาก็สะบัดมือออกไปในอากาศก็มีเสียงดังขึ้นมา อากาศด้านหน้าเกิดเป็นรอยแยกขนาดหนึ่งชือขึ้นหนึ่งสายพายุที่รุนแรงเกิดขึ้นในอาณาเขตของค่ายกลแล้วดึงดูดทุกอย่างรอบข้างทั้งอากาศหินอักษร เพียงพริบตารอยแยกของมิติก็กลืนเอาค่ายกลขนาดใหญ่เข้าไป กลายมาเป็นรูกว้าง รอยแยกมิติปรากฏขึ้นเพียงแค่พริบตาเดียวแล้วก็หายไป ควบ จางลั่วเฉินคำนวณไว้อย่างแม่นยำความเร็วของเขาตั้งแต่แรกถึงตอนนี้ไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อยแล้วพุ่งออกไปจากรูหลุมค่ายกล อะไรนะ สีหน้าของหวาชิงซานเปลี่ยนไปไม่เข้าใจว่าเมื่อกี้จางลั่วเฉินใช้วิธีอะไรทำไมในอากาศถึงได้มีรอยแตกเกิดขึ้นได้ เจ้าฝึกฝนเพลงยุทธอะไรกันแน่ หวาชิงซานชะงักไปเพียงแค่ชั่วครู่เท่านั้นแล้วก็ดึงสติกลับมาร่างของเขาก็ขยับกลายมาเป็นเงาพุ่งออกไปไล่ตามจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินได้ยินเสียงลมแหวกอากาศในใจก็คิดว่าเร็วมาก ความเร็วของหวาชิงซานเร็วจนน่าตกใจไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบเมตรต่อวินาทีแค่กระพริบตาก็ไล่ตามมาด้านหลังของจางลั่วเฉินแล้วอยากจะหนีออกไปจากจอมยุทธระดับนี้ได้ดูแล้วเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ จากการฝึกฝนของจางลั่วเฉินในตอนนี้ต่อให้ใช้มังกรเงาขี่พายุนภาความเร็วที่เร็วที่สุดก็ยังแค่หนึ่งร้อยสิบเมตรต่อวินาทีเท่านั้นความเร็วยังห่างกันอยู่มาก ด้านหน้ามีเสียงฝีเท้าดังขึ้นทหารของสมาคมแมงมุมพิษรู้ตัวแล้วและกำลังรีบตามมา จอมยุทธกว่าร้อยคนล้วนมาล้อมจางลั่วเฉินและฮวงเยียนเฉินเอาไว้ อย่างน้อยก็มีทหารห้าสิบนายที่ยกธนูสีดำขึ้นแล้วเล็งธนูทะลวงพิฆาตมาทางจางลั่วเฉินทหารอีกสิบนายที่เหลือในมือถือหอกยาวเอาไว้แล้วปิดทางที่จะหนีออกไปจากสมาคมแมงมุมพิษเอาไว้ ด้านหน้าของทหารกลุ่มนั้นจอมยุทธข้างปัตตภีอยู่สองคนนั่นก็คือสาวใช้สองคนที่คอยเฝ้าฮวงเยียนเฉินก่อนหน้านี้เจ้าหนุ่มเจ้าอย่าต่อต้านอีก เจ้าหนีออกไปไม่ได้หรอกต่อให้เจ้าหนีออกไปจากสมาคมแมงมุมพิษได้ก็ไม่มีทางหนีออกไปจากเมืองตีหัวได้ หวาชิงซานยิ้มแล้วกล่าวขึ้นมา ยิง สาวใช้คนหนึ่งในนั้นเห็นจางลั่วเฉินพุ่งเข้ามาก็รีบสั่งการทันที ธนูกว่าสิบเล่มส่งเสียงออกมาและพุ่งมาราวกับห่าฝนมาทางจางลั่วเฉิน จากอานุภาพของธนูทะลวงพิฆาตต่อให้เป็นลมปราณที่คุ้มกายของจอมยุทธขมัตภีก็ไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้เห็นจางลั่วเฉินจะต้องถูกลูกธนูยิงตายกับตาอยู่ตรงหน้าแต่ว่ากลับเห็นว่าลูกธนูที่พุ่งมาทางจางลั่วเฉินเหล่านั้นกลับเบี่ยงเบนทิศทางออกไปแล้วกลับพุ่งไปทางหวาชิงซานแทน หวาชิงซานมองมาที่ธนูที่ถูกเบี่ยงทิศมาเขาก็หลีตาลงแล้วกล่าวว่า เจ้าหนุ่มนั่นแปลกมากหรือว่าเขาจะควบคุมพลังเวลาและมิติ ธนูทะลวงพิฆาตสิบเล่มสามารถหยุดหวาชิงซานไว้ได้เพียงเล็กน้อยและเวลาเล็กน้อยนี้เองจางลั่วเฉินก็พุ่งออกไปจากกลางวงล้อมของทหารทำให้ทหารสิบกว่านายลอยออกไป หาที่ตาย สาวใช้ข้างปัตตภีคนนั้นพุ่งเข้ามาโจมตีจางลั่วเฉิน แขนของนางเรียวเล็กกว่าขาของจางลั่วเฉินเล็กน้อยฝ่ามือของนางมีแสงสีเงินสว่างออกมาราวกับเป็นร่างที่ทำมาจากเงิน นางตบฝ่ามือออกมาแล้วสร้างพายุขึ้นพลังนั้นก็ไปที่หัวของจางลั่วเฉินราวกับเป็นเมฆดำที่กำลังจะกดทับลงมา จางลั่วเฉินฟันกระบี่ออกไปทำลายฝ่ามือปานกระบี่ทำให้หัวของสาวใช้คนนั้นขาดมีเลือดพุ่งออกมาเป็นสาย สาวใช้คนนั้นหมดลมหายใจทันทีมีเสียงตุบดังขึ้นแล้วร่างของนางก็ร่วงลงไปที่พื้น จางลั่วเฉินเอาไข่มุกสายฟ้าออกมาหนึ่งเม็ดใส่ลมปราณเข้าไปและโยนไปทางกลุ่มทหาร ตุ้ม ไข่มุกสายฟ้าระเบิดสายฟ้าหลายสายพุ่งออกมาจากไข่มุกสายฟ้าทำให้ทหารหลายสิบนายไหม้เป็นตอตะโกเสื้อผ้าขาดกระลุ่งกระลิ่งแล้วล้มลงไปที่พื้นตอนที่สายฟ้าหายไปจางลั่วเฉินกับฮงเยนเฉินก็หายไปแล้วพวกเขาหนีไม่พ้นหรอกตามไปเดี๋ยวนี้ สีหน้าของหวาชิงซานเข้มขึ้นแล้วไล่ตามไอที่จางลั่วเฉินและฮวงเยนเฉินทิ้งเอาไว้ออกไป ไม่นานเขาก็ไล่ตามออกไปจากสมาคมแมงมุมพิษ เพิ่งจะออกมาจากสมาคมแมงมุมพิษไอของจางลั่วเฉินและฮวงเยนเฉินก็หายไป หวาชิงซานหยุดเท้าลงแล้วมองไปรอบๆแต่กลับหาเงาของจางลั่วเฉินกับฮวงเยนเฉินไม่พบ ทำไมถึงได้เป็นอย่างนี้นะ ประมุขน้อยไม่มีคนเลย ประมุขน้อยเหมือนพวกเขาจะหายไปเฉยๆเลยไม่มีร่องรอยทิ้งเอาไว้แม้แต่น้อย บรรดาจอมยุทธของสมาคมแมงมุมพิษเหล่านั้นทยอยกันมารายงานหวาชิงซาน หวาชิงซานกำหมัดแน่นและกล่าวเสียงเย็นว่า พวกเขานี้ออกไปจากเมืองตีหัวไม่ได้แน่นับตั้งแต่ตอนนี้ปิดเมืองตีหัว เข้าได้แต่ออกไม่ได้แม้แต่แมลงวันสักตัวก็ห้ามปล่อยออกไปฮวงเยียนเฉินเป็นองค์หญิงของประเทศเชียนซุยสามารถแลกทรัพยากรจำนวนมหาศาลมาให้กับสมาคมแมงมุมพิษได้เรียกได้ว่าเป็นถุงเงินถุงทอง ตอนนี้นางถูกคนช่วยออกไปแล้วนับว่าเป็นความสูญเสียของสมาคมแมงมุมพิษอย่างมาก หากว่าไม่สามารถจับองค์หญิงเยียนเฉินกลับมาได้หวาชิงซานจะต้องถูกสมาคมแมงมุมพิษลงโทษอย่างหนักแน่ๆหวาชิงซานกล่าวว่า ส่งกำลังคนออกไปต่อให้ต้องพลิกแผ่นดินก็ต้องเอาพวกเขาทั้งสองคนออกมาให้ได้ หวาชิงซานกลับไม่รู้ว่าที่ที่ห่างจากเขาไปประมาณสิบจ้างมีแมวดำขนาดเท่าฝ่ามือตัวหนึ่งอยู่และที่คอของมันก็มีหินเม็ดหนึ่งแขวนเอาไว้กำลังเดินออกไปด้านนอกพอจางลั่วเฉินกับฮงเยียนเฉินนี้ออกมาจากสมาคมแมงมุมพิษได้แล้วก็รีบเข้าไปในมิติของหินผลึกมิติจากนั้นจางลั่วเฉินก็เรียกเสี่ยวเฮยออกมาให้มันเอาหินผลึกมิติออกไป ยังไงเสี่ยวเฮยก็เป็นแค่แมวตัวหนึ่งใครก็ไม่มีทางมาสนใจมันแน่ เสี่ยวเฮยรีบไปที่ประตูเมืองตีหัวให้เร็วที่สุดรีบไปก่อนที่ประตูเมืองจะปิด แล้วหนีออกไปจากเมืองตีหัว จางลั่วเฉินส่งลมปราณเข้าไปในเสียงแล้วส่งออกไปนอกมิติเพื่อบอกกับเสี่ยวเฮย เสี่ยวเฮยมองไปเห็นประตูเมืองที่ปิดสนิทแล้วเห็นค่ายกลปรากฏออกมาครอบคลุมประตูเมืองเอาไว้แล้วกล่าวออกมาว่า เกรงว่าจะมาสายไปก้าวหนึ่งแล้วหนีออกไปไม่ได้แล้ว ซอยเล็กๆที่ไม่ห่างจากเสี่ยวเฮยมีร่างของฉางซีซีซ่อนอยู่ในนั้นเขาเองก็มองเห็นประตูเมืองที่ถูกปิดตายแล้วก้มหน้าพลางกล่าวมาว่าจบกันละคราวนี้ แมว แมวตัวหนึ่งยืนอยู่ที่เท้าของฉางซีซีแล้วยื่นหน้าออกไปมองที่ประตูเมือง ตาของฉางซีซีเป็นประกายเขายื่นมือออกมาแล้วจับแมวที่อยู่ที่พื้นขึ้นแล้วก็ลูบไปที่ท้องของแมวตัวนั้นพลางยิ้มออกมาแล้วกล่าวว่าในเมืองตีหัวข้ากลับเก็บแมวได้ตัวหนึ่งแปลกจริงๆเลย ฉางซีซีลูบไปลูบมารู้สึกนิ่มๆอุ่นๆ เสี่ยวเฮยถลึงตาขึ้นมันไม่พอใจมากที่ฉางซีซีลูบคลำไปมาที่ตัวของมันไม่ว่าจะมองยังไงมันก็รู้สึกว่าท่าทางของเขามันช่างอัปลักษณ์มาก ดูแล้วคงได้แต่ต้องหลบไปที่หอจูเชี่ยแล้วหวังว่านักเรียนที่แข็งแกร่งของสำนักต่อสู้มังอู่จะมาเร็วๆฉางชีชีเอาแมวใส่เข้าไปในเสื้อแล้วย่อตัวลงกลายเป็นเงาพุ่งไปที่สถานที่หรูหราของเมืองตีหัว ในมิติของหินผลึกมิติฮวงเยียนเฉินมองรอบๆอย่างแปลกใจ นางแน่ใจว่าที่นี่ไม่ใช่มิติของแหวนมิติ เพราะว่าพื้นที่ของแหวนมิติไม่มีทางมั่นคงแบบนี้ และไม่มีทางที่จะมีหลิงซี่เข้มข้นขนาดนี้ นั่นหมายความว่าในตัวของจางลั่วเฉินมีของมิติอยู่จริงๆ ตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ในมิติของของมิติ จางลั่วเฉิน เจ้าเป็นใครกันแน่ ฮวงเยียนเฉินทนต่ออาการบาดเจ็บ ตาสีฟ้าทั้งคู่จ้องไปที่จางลั่วเฉิน แววตาปรากฏรอยสงสัย เดิมทีฮวงเยียนเฉินคิดว่าตัวเองรู้จักจางลั่วเฉินมากแล้ว แต่ว่าวันนี้ที่เห็นจางลั่วเฉินสู้กับหวาชิงซาน นางถึงได้รู้ว่า แต่ก่อนที่นางได้เห็นคือส่วนเล็กๆของจางลั่วเฉินเท่านั้น บนตัวของเขายังมีความลับซ่อนอีกมากแค่ไหนกัน จางลั่วเฉินถอดหน้ากากสีทองบนหน้าออก เผยเห็นหน้าตาที่หล่อเหลา เขาเอาขวดหยกออกมาหนึ่งขวด แล้วเอายารักษาอาการบาดเจ็บเม็ดหนึ่งส่งไปให้กับฮวงเยียนเฉินพลางกล่าวว่า รักษาอาการบาดเจ็บก่อน ข้าไม่ได้บาดเจ็บ เจ้าบอกข้ามาก่อนว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ เจ้าจงใจเข้ามาใกล้ชิดข้าใช่ไหม ปากของฮวงเยียนเฉินมีเลือดไหลออกมา แต่นางก็ยังคงดื้อดึงและปัดมือของจางลั่วเฉินออกไป นางกัดริมฝีปากแน่น แล้วจ้องเขม็งไปที่จางลั่วเฉิน ก็แค่องค์ชายของประเทศระดับต่ำคนหนึ่งกลับมีวิธีการมากมายอย่างนี้ และยังมีของมิติอีก นางไม่มีทางเชื่อแน่ว่าจางลั่วเฉินไม่ได้มีฐานะอย่างอื่นอีก แล้วก็จบแล้วครับกับตอนที่สองร้อยหก แน่จางลั่วเฉินเปิดเผยความสามารถแล้วนะฮะวันนี้ก็มีเวลาทำตามความเรียกร้องนะฮะ ตอนที่สองได้คลอดออกมาแล้วในคืนนี้ อย่างนี้ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกดอะไรก็ได้ฮะ กดกดไปเลยฮะ แต่อย่ากดยกเลิกติดตามนะกัน <laughs> ไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วย ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ